สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะ คือว่านัดทำไลฟ์เนี่ยรอบที่3แล้วอันนี้ เพราะว่ามีความผิดพลาดนะคะ ก็คือว่านัดงงว่าเสียงเข้าไหม แล้วก็ได้เห็นหน้าตัวเองไหม หน้าตัวเองออกกล้องไหม โอเคนะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ รบกวนนิดนึง ช่วยบอกนัดนิดนึงนะคะ ว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหมนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> มีเด็กเดินมา น้องเอลินรบกวนปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ ปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ โอเคนะคะ ก็คือว่าวิดีโอนี้นะจะมาเล่าให้ฟังว่าทหารรับจ้างฝรั่งเศสเนี่ยสมัครได้ที่ไหนนะคะ ก็คือว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนสนใจอยากจะมาสมัครเป็นทหารรับจ้างที่ฝรั่งเศสเยอะมากเลย ก็จะถามนั้นมาทั้งข้อความในเพจนะคะ เพจของนัทก็ชื่อเหมือนกับเพจชื่อเหมือนกับช่อง YouTube นะคะ ก็คือชื่อเพจว่าอะไรดีที่ฝรั่งเศสนอกจากจะมีข้อความถามมาทางเพจแล้วก็ยังมีข้อความมาถามในทาง YouTube มีการคอมเมนต์ถามนะคะว่าเนี่ยผมอยากจะมาสมัครเลย จะมาสมัครได้ที่ไหนต้องติดต่อใคร แล้วก็พร้อมกับทิ้งเบอร์โทรให้นัดไว้ก็มีนะคะ ในความเป็นจริงแล้วนัดไม่ได้เป็นนายหน้าหรือเป็นตัวแทนอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสมัครทหารรับจ้างเลยนะคะ นัดขออนุญาตนิดนึงเนื่องจากว่านัดต้องการเช็คว่าเสียงนัดได้ยินดีไหมนะคะ จากการทำวิดีโอนี้นะคะ ขออนุญาตท่านผู้ฟังนิดนึงนะคะ ก็คือนัดก็เลยว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาแล้วนะคะ เสียงนัดมาแล้ว โอเค ก็คือว่านัดไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่านัดอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ทำช่อง YouTube เห็นว่ามีหลายๆคนสนใจที่อยากจะสมัครทหารรับจ้าง นัดพอที่จะอ่านภาษาฝรั่งเศสได้ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนัดก็เคยทำวิดีโอเรื่องทหารรับจ้างมาแล้ว แต่ว่าพอทำเป็นหลายๆซีรีส์หลายๆ part เนี่ยมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ายากที่จะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้วิดีโอนี้ก็เลยจะตอบคำถามที่ว่าถ้าสนใจจะไปสมัครได้ที่ไหนนะคะ นัดจะพามาดูเลยที่เว็บไซต์ของทหารรับจ้างนะคะ คือว่าถ้านัดไม่ได้ตอบคำถามหรือว่านัดพูดไม่เคลียร์เนี่ยก็สามารถที่จะไป search ข้อมูลเองได้ นะคะ ไปที่ คำว่า legion étrangère นะคะ อันแรกเนี่ยนะคะ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้แหละนะคะ ให้คลิกอันแรกเลย ก็จะมีผู้ชายหน้าตาหล่อๆคนนี้ล่ะ <laughs> ผู้ชายหน้าตาดีหน้าตาดีนะคะ ที่เป็นทหารฝรั่งเศสคนนี้ นี่นะคะ ชื่อเว็บไซต์ก็จะเห็นที่ด้านบนใช่ไหมคะ นัดคลิกเข้าไปตรงนี้ตรงเมนู อันแรกเขาจะอธิบายถึงประวัติความเป็นมา อันนี้นัดข้ามไปเลย อันที่สองเป็น อันแรกคงอธิบายเกี่ยวกับ นิยามนะคะ อันนี้นัดคร่าวๆนะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ เป็นนิยามแล้วก็ประวัติต่างๆเนี่ยนะคะ แต่คราวนี้ engagez-vous ตัวนี้เนี่ยแปลว่าการที่เราหรือคุณเนี่ย คุณอยากมีส่วนร่วม engagez แปลว่ามีส่วนร่วม vous แปลว่าคุณ พวกคุณเนี่ย คนที่อ่านเนี่ย อยากมีส่วนร่วมจะต้องทำไงอ่ะ คลิกเข้าไปเลย เขาอธิบายหมดนะคะ อธิบายหมดนะจะเอามาให้ดู engagez-vous เนี่ย แล้วน่าจะลดขนาดภาพของนัดลงให้เล็กลง นะคะ ถ้าเราอยากจะมาให้กดเข้าไปตรงนี้เลย เขาบอกว่าการที่จะ recruit เนี่ย ต้องไปที่ไหนนะคะ เลื่อนไป เนี่ยค่ะ Join us เนี่ย ถ้าคุณอยากจะมาร่วมงานกับเขาให้เข้ามาที่นี่ ปรากฏว่าสถานที่ที่เราจะไปสมัครเนี่ยนะคะ ที่น้องเขียนมาว่าไปสมัครได้ที่ไหนจะไปเลยเนาะมันไม่ได้ไปได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ สถานที่ที่เขารับสมัครเนี่ย มีอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น มีอยู่ที่เมือง มีอยู่ศูนย์เนี่ยคะ น่าจะเมือง Aubagne เมือง Aubagne เนี่ยนะคะ ก็คือศูนย์ Aubagne กับศูนย์ปารีส แปลว่าคุณจะมาฝรั่งเศสได้ คุณจะต้องมีวีซ่า จะต้องทำวีซ่ามาที่ฝรั่งเศส แล้วบินมาที่ปารีส ถ้าคุณจะสมัครที่ปารีส ก็บินมาลงสนามบิน CDG นะคะ ชาร์ลเดอโก แล้วก็นั่งรถมาที่ปารีส บอกกับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าแท็กซี่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้ามาแล้วใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็ search เลยค่ะ ว่าที่อยู่ตรงเนี้ยไปยังไงนะคะ ปกติตอนนี้ Google Map เขาบอกรายละเอียดหมดแล้วค่ะ ว่าจะต้องนั่งรถบัสจากตรงไหนนั่งรถไฟยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะให้จดไว้เลยนะคะ สถานที่ที่รับสมัครมี2ที่คือ Aubagne Aubagne นี่อยู่ทางมาเซยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องนั่งเครื่องบินมาลงที่เมืองมาเซยประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ค่อยต่อรถต่ออะไรไปนะคะมีศูนย์ Aubagne เป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็ที่ปารีสนะคะ คราวนี้แต่ถ้าเมืองอื่นๆล่ะ นะคะเมืองอื่นๆล่ะ ตูลูสแปปิยงนีสลียงบอกโดสตาร์บัวกนองลิล เมืองพวกนี้จะเป็นเมืองที่ แป๊บหนึ่งนะคะพอดีนัดเห็นว่า <laughs> รูปนัดเนาะรูปนัด โดนหน้าจอตัวเองบังนิดหนึ่งนะคะโอเคทำแบบนี้ดีกว่านะคะ ไปที่ เมืองอื่นๆเนี่ย ที่เขาเขียนอธิบายไว้จะเป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีศูนย์เป็นศูนย์เป็นที่ทำงานของทหารนะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็นอ๋อขอโทษนะคะนั้นนึกคำไม่ออกก็คือเหมือนเมืองไทยเนี่ยที่มีอ๋อค่ายทหาร มีค่ายที่ลพบุรีสระบุรีหรือว่าที่ร้อยเอ็ดบ้านนัดอย่างเงี้ยนะคะก็มีค่ายทหารเหมือนกันอันนี้เหมือนกันมีที่ตูลูสแปปิยงนีสลียงบอกโดซาบวกน้องลินนะคะแต่ว่าศูนย์สอบมี2ที่ที่นัดกล่าวมาเมื่อสักครู่ คราวนี้ คุณ ตรงนี้นะคะ quels documents เนี่ยคุณจะต้องเอาเอกสารอะไรมาบ้างอันนี้นัดพูดคร่าวๆนะคะก็คือว่า นัด เคยอธิบายไว้ในวิดีโอที่นัดทำทั้งหมด4ซีรีส์เนี่ยให้กลับไปดูที่ตรงนั้นก็ได้เพราะวิดีโอนี้นั้นไม่อยากให้เสียเวลานานแต่ว่าจะพูดแค่สรุปนะคะ เอกสารที่ต้องออกมา1ก็คือสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุ2ใบขับขี่3อันนี้เขาเรียกว่าสำเนาการเกิดนะคะก็คือใบเกิดนั่นแหละค่ะจะต้องมีอายุไม่เกิน6เดือน ต่อไปก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ ถ้าใครที่แต่งงานให้เอาเขาเรียกอะไร acte de mariage ก็เรียกอะไรทะเบียนสมรส หรือถ้า หย่าก็คือให้เอาทะเบียนหย่ามาแล้วก็หนังสือรับรองความประพฤตินะคะ extract ตัวนี้แปลว่าหนังสือรับรองความประพฤตินะคะข้อนี้นะคะแล้วก็อันนี้ titre de séjour ก็คือถ้าเขาอยู่ในฝรั่งเศสให้เอา titre de séjour มานะคะแต่ว่าถ้าน้องๆที่อยู่เมืองไทยก็คือเอามาแค่ด้านบนนั่นแหละค่ะ แล้วรายการต่อไปก็คือ ใบปริญญาใบที่เราเรียนจบนะคะจบอะไรมาก็เอามาด้วยแล้วก็หนังสือเอกสารการทำงาน ถ้าเคยผ่านการเป็นทหารให้เอาเอกสารรับรองการทำงานทหารมาด้วยนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางเราแล้วนะคะ ต่อมา ถ้าหากว่า คุณจะต้องทำคุณอยากจะมาสมัครทหารรับจ้างเนี่ยคุณก็จะต้องทำวีซ่ามา นะคะ คราวนี้การกรอกการทำวีซ่าให้ไปที่เว็บไซต์นี้ France Visa นะคะ คุณจะต้องไปกรอกข้อมูลต่างๆ ว่าคุณอยากมาประเทศฝรั่งเศสเพราะอะไรเป็นยังไง กรอกข้อมูลให้ครบ จากนั้นค่อยทำการนัดหมายกับทาง TLS ที่อยู่ที่สาทรนะคะ เพื่อที่จะไปยื่นเอกสาร เอาอย่างนี้ เรื่องวีซ่านั้นจะยังไม่พูดถึง แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ เพื่อที่จะรู้ข้อมูลก่อนคร่าวๆ แล้วก็ถ้าหากใครต้องการคนช่วยทำวีซ่าหลานนัดนะคะ เขา รับทำวีซ่าอยู่ก็คือทำที่เพจ Service My Visa ลอง search ใน Google นะคะ เจอนะคะ เพราะว่าน้องทำมานานแล้ว ต่อไปคือของที่ให้เอามาด้วย ก็คือกระเป๋าของใช้ส่วนตัว มีเสื้อยืด 3 ตัว มีเงินไม่เกิน 50 ยูโร รองเท้าผ้าใบ กางเกงใน กระเป๋าสตางค์ กางเกงนอน เสื้อนอน โทรศัพท์มือถือรองเท้านะคะ ของที่ไม่ให้เอามาก็คือไม่ต้องเอารถมา ไม่ต้องเอาคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องเอาปืน หรือของใช้มีคมพวกนี้ไม่ต้องเอามา แล้วถ้าต้องการที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปที่นี่นะคะ www.legionrecruit.com กดเข้าไปเลยนะคะ ที่เว็บไซต์นี้เนี่ย นะคะ เนี่ยนะ ให้ดูนะคะ ที่เว็บไซต์นี้ มี ข้อมูลนะคะ ให้ทราบว่า ถ้าจะมาสมัครเนี่ยเขาลงรายละเอียดไว้ให้หมดเลย ซึ่งวิดีโอทั้งหมด 4-5 ซีรีส์ที่นัดทำมาใน playlist ทหารรับจ้างฝรั่งเศสนัดก็เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์นี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจหรือเราส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสให้เราเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วฝั่งขวามือพอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วฝั่งขวามือตรงเมนูตรงเนี้ย นะคะ คลิกไป เขาจะอธิบาย how to become ก็คืออยากจะมาเป็นทหารรับจ้างจะต้องทำยังไง มันมีเงื่อนไข นะคะ ซึ่งอันนี้นะจะไม่มาลงรายละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่านัทเคยทำ ไว้ทั้งหมด 5 วิดีโอแล้ว ใน playlist ทหารรับจ้าง EP ที่ 1 เนี่ยนัทจะพูดถึงเรื่องเงื่อนไขและคุณสมบัติของการมาสมัครทหารรับจ้าง EP ที่ 2 การทดสอบและการคัดเลือกว่าเขาจะทดสอบอะไรบ้าง ก็คือเขาจะทดสอบสมรรถภาพร่างกายก็คือดูไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไป แล้วก็ทดสอบทัศนคติ ทดสอบ IQ ทดสอบการวิ่ง การดึงข้อแล้วก็การว่ายน้ำอย่างนี้นะคะ รายละเอียดไปดูที่ EP ที่ 2 ที่นัดทำไว้นะคะ แล้ว EP ที่ 3 เนี่ยสมัครได้ที่ไหน ก็อธิบายไว้ใน EP ที่ 3 EP ที่ 4 เงินเดือนและสวัสดิการ และนอกจากนี้นัดยังทำ EP พิเศษที่เกิดจากการไปถามคนที่เขามาเป็นทหารรับจ้าง ว่าเขามีข้อแนะนำอะไรสำหรับน้องๆที่อยากมาเป็นทหารรับจ้างหรือไม่นะคะอ้าว อันนี้ ก็คือว่าทั้งหมดนัดได้ทำไว้หมดแล้วนะคะคราวนี้อ่ะนัดคลิกให้ดู เงื่อนไข ก็จะมี ลองไปอ่านดูนะคะเนี่ยมันมีเงื่อนไขทางด้านเอกสารเงื่อนไขทางด้าน สภาพร่างกายนะคะ สภาพร่างกายก็คือค่า BMI ต้องเท่าไหร่ต้องประมาณ 20-30 หรือ 23-30 นะจำไม่ได้รบกวนไปดูนะคะเนี่ยนะจะคลิกให้ดูก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะเขาบอกนะคะ ค่า BMI เนี่ย จะต้อง between นะคะ 18 ถึง 30 นะคะ วิธีการคำนวณมีอยู่ในนี้ทั้งหมด ถ้าอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ ให้เลือกอ่านเป็นภาษาอังกฤษ กด back กลับไปค่า BMI ก็มีนะคะ แล้ว เนี่ย the selection นะคะอ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เขายังมีเรื่องเงื่อนไขทางด้าน medical อีกนะคะ ก็คือว่าจะต้องสายตาไม่สั้นเกินไป ขนาดของเท้าการลงน้ำหนักเท้า คือเขาดูละเอียดมาก แล้ว back กลับไปเมื่อสักครู่เรื่องของการทดสอบ การ selection นะคะ มีการเตรียมตัวการฝึกอบรมเขาเรียกอะไรการ start ก็คือให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็การ test อันนี้นัดจะให้ดูนะคะ การ test มีอะไรบ้าง เลื่อนขึ้นไป มี test sport ก็คือดูความสามารถทางด้านกีฬา รบกวนไปอ่านนะคะ หรือว่าถามพี่ๆ เพราะว่านัดอธิบายนะก็อธิบายได้แต่ตัวหนังสือแต่ว่านัดไม่เคยไปสอบเนี่ยนะคะ แล้วก็มี psychotechnique ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ความทดเขาเรียกความสามารถทางด้าน IQ นะคะ แล้วก็ยังมีการทดสอบเนี่ยค่ะ ทดสอบการวิ่งนะคะเดี๋ยวสิ นัดคลิกให้ดู Test sportive นะคะ
Là, good.
นี่นะคะนี่คือการดึงข้อนะคะ แบบนี้นะคะ
Là, no good.
อันนี้แบบนี้ไม่ดีนะคะ แบบนี้ไม่ ผ่านนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะอ่ะยังไงเนี่ยให้มาดูเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ
Là, no good.
แล้วคราวนี้ นัทจะพูดนิดนึงว่า หลายๆคนมีความฝันแล้วก็อยากจะมามากเลย มาสมัครทหารรับจ้าง ให้คุณ ทำตามความฝันคุณนั่นแหละ นัทก็สนับสนุนนะคะ พี่นัทเนี่ยก็สนับสนุนอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มา แต่ว่า ถ้าในเมื่อคุณมาไม่ได้ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมา ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องอะไรนะคะ ก็คือว่า ให้ทำสิ่งที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะว่าเมืองไทยมันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น หรือว่าทหารรับจ้างมันก็ไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ใช่ พอมาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความฝัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดอย่างนั้นดีกว่านะคะ นัทใช้คำนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ มันไม่ได้สวยหรูอะ ถ้าคุณมานะคะ 1 เตรียมความพร้อมให้ดี เตรียมความพร้อมร่างกายและจิตใจให้ดี เพราะว่าเมื่อคุณมาทดสอบพอมาถึงเนี่ย มันมีค่าใช้จ่าย ค่าเครื่องบินไปกลับก็ประมาณสัก 25,000 สมมุตินะคะ 25,000 มันก็มีค่าใช้จ่ายน่ะ เยอะนะคะ นัทว่า แล้วก็ถ้ามาเราทำดีที่สุดแล้ว มีน้องๆคนไทยหลายคนก็ สอบตกก็มี ส่วนใหญ่ก็จะตกในด่านสุดท้ายอย่างนี้นะคะ ก็คือสัมภาษณ์ เขาจะดูว่าทดสอบทางจิตวิทยาว่าเราจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วดูแล้วน่าจะไปเป็นทหารรับจ้างของเขาได้ไหมอย่างนี้นะคะ หลายๆคนก็ตกในด่านสุดท้ายก็ไม่ต้องไปเสียใจอะไรนะคะ เรายัง มีอะไรที่ทำได้นะคะ ที่ทำได้ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องๆมีศักยภาพนะคะ มาจนถึงวีซ่าผ่าน มาจนถึงได้ขั้นทดสอบ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่สมัครผ่านแล้วนะคะ ก็ไม่อยากทำต่อ หรือว่า พอครบสัญญา 5 ปีก็ไม่ได้อยู่ต่อนะคะ ไม่อยากอยู่ต่อ จริงๆแล้วเนี่ย อาชีพทหารมันก็หนักนะคะ มันไม่ได้ดูเท่ๆแบบว่าถือปืนแล้วดูดีตลอดเวลา อีกทั้งคุณจะไกลห่างไกลจากญาติพี่น้อง สภาพอากาศอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย มันต่างนะคะ มันต่างจากที่คุณเคยเป็นอยู่ที่เมืองไทย ดังนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ให้มองกลางๆอะค่ะ ให้มองกลางๆ โอเค มีความฝัน อยากจะมาสมัครทหารรับจ้าง อยากจะมีโอกาสได้มาทดสอบดูสักครั้ง โอเค พยายามมาให้ได้ แต่ว่าทหารรับจ้างมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ ให้ ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน แล้วก็มีความสุข ในปัจจุบันนะคะ ดีที่สุดนะคะ สำหรับเรื่องทหารรับจ้าง ถ้าหากมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ได้ หรือว่าไปถามที่เพจอะไรดีที่ฝรั่งเศส แต่สำหรับช่วงนี้ที่ประเทศฝรั่งเศส สถานการณ์โควิด คนก็ยังติดเยอะนะคะ ดังนั้นสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยก็ปิด ไม่ ปิดรับยื่นนะคะหมายถึงว่าปิดการยื่น วีซ่าไม่ได้รับคน เคสที่ไม่จำเป็นนะคะให้เดินทางมาที่ฝรั่งเศสดังนั้นจะต้องรอฟังข่าวจากสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยว่าเขา เปิดรับยื่นวีซ่าเมื่อไหร่ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวน่าจะแจ้งนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ